นางฟ้าตัวจริงเปิดจำนวนเงิน อั้ม พัชราภาช่วยอัดฉีดหมอนทองวิทยา กระแสแรงไม่แผ่วหลังทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยา จากจังหวัดฉะเชิงเทราทำผลงานสุดปัง เตรียมเข้ารอบชิงชนะเลิศล่าสุดเพจชมรมฟุตบอลศิษย์หมอนทองวิทยา โพสต์อัปเดต คุณสองซุปตาร์ใจป้ำ อั้ม พัชราภา และทรายมาดามฟิน ที่ร่วมอัดฉีดกำลังใจให้กับทีม โดยระบุว่า คุณนลี ทรายบริษัทมาดามฟินจำกัดอัดฉีดน้องหมอนทองวิทยา ชนะรับ ห้าหมื่น บาท แพ้รับ สองหมื่น บาท ส่วนคุณพี่อ้ำพี่ทรายจัดให้น้องๆ โพสต์ดังกล่าวเรียกเสียงชื่นชมล้นหลามทั้งจากแฟนคลับและชาวจังหวัดเดียวกัน พร้อมเผยว่า ตอนนี้มีถึง สิบเจ็ด รถบัสที่เตรียมเดินทางไปเชียร์ทีมหมอนทองในนัดชิง ทางเพจยังประกาศเปิดรับผู้สนับสนุนรถบัสด่วน พร้อมฝากเบอร์ติดต่อไว้ให้อีกด้วย เรียกว่าความรักและพลังใจจากแฟนๆล้นหลาม จนคนแห่คอมเมนต์แซวว่าเหมาไปทั้งจังหวัดแน่ๆ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ